ปวดหลังปวดหลังแล้วล้ามายันปลายเท้าขาเนี่ยกลองเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลยานาน,านไหมครับรที่เราเดินไม่ได้ครับถ้าเดินไม่ได้เลยคือ5วัน5วันเดินไม่ได้เลยอ่านอนหยุดท่านไหนท่านนั้น<ะ>ดีบูดเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วมันช่วยได้เยอะเลยค่ะช่วยให้อาการดีขึ้นเพียงแค่สองสัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะคุณแม่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุ68 68เนาะก่อนหน้านี้ทําอาชีพอะไรครับ อาชีพซาโัวส่งของอ๋อขายส่งขายส่งนะครับก็โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆครับแข็งแรงน้องยกของยกอะไรนะครับแล้วก็ไปอุบัติเหตุมา3มปีอ๋อแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อนอุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้นอุบัติเหตุรถชนกันรถชนค่รถชนกันแล้วก็สะโพกหักสะโพกตรงนี้เหรอครับมัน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 แตกเลยใช่ไหมครับ แตกแล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่าก็เขาใส่เขาบวกใส่ไฟเบอร์หลายตังค์หลายหลักแสนใช่ไหมครับห้าแสนแปดห้าแสนแปดโอ้โวแล้วอ่าการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่รักษากินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังการรักษาเนี่ยมันค่อยชัวันหายแล้วค่อยชั่วแล้วคุณแม่ก่อนที่จะตัดตัดสินใจทานดีบูลเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลังปวดหลังปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแต่มามากินยาเนี่ย เข้าไปแล้วมันก็ขับออกต่างปลายเท้าก็ดีขึ้นครับทําไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูนตัวนี้ครับเขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้วมีมีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้นนะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดูนะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่องลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขาไขาปลายปลายเท้านะครับแล้วเวลาลุกลุกเวลาจะเดินรรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม เบาขึ้นมันเบาขึ้นมันไม่ขัดมันไม่ขัดอันนี้แค่แค่กล่องเดียวกล่องเดียวนะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลยค่ะนะครับผมก็อยู่กับพี่สุภาพรนะครับพี่สุภาพรอายุเท่าไหร่ล้ครับห5าค่ะทาไมนะครับถึงได้ตัดใจทานดีบุลมีอาการยังไงครับก็ปวดเข่าปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้แ้นมันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแปบอยู่ข้างในหัวเข่าเกิดจากอะไรครับเกิดอุบัติเหตุหกล้ม อ๋อหกล้มก่อนค่ะนะครับแล้วเป็นยังไงครับช่วงระหว่างตอนหกล้มหกล้มมันก็เดินไม่ได้เลยนะก็ไม่ไม่ไม่แบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้เดินไม่ได้เลยนานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวันห้าวันเดินไม่ได้เลยนอนอยู่ท่าไหนท่านั้นปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราปวดคลานเลยค่ะปวดคลานบางครั้งก็คลานเลยเหรอฮะอ๋อแล้วงนี้เราไปนู่นไปนี่ไปห้างไปวัดไปวาไม่ไปเลย พราะเรารู้ว่าไปนี่ไม่รอดแน่ไม่ยืนไม่ได้อะยืนไม่ได้เลยใช่มันเจ็บมากเจ็บมากเลยอยู่กับอาการปวดต่างๆเหล่านี้นานสองปีก็หากินมาไหลกี่ห้อแล้วครับ อย่างรักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อใช่เปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี่ยดีกินแล้วหายครับก็บอกลองสักหน่อยก็เลยสั่งมาสองกล่องสองกล่องคือเดินเดินมันก็เบาขึ้นเดินเบาขึ้นเดินเบามันไม่ไม่ขัดนะไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบายใช่เพราะเมื่อก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะแค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้มันยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละยกขึ้นแบบมันทรมานน่ะมันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด ตอนนี้ก็เดินได้สบายเมื่อกี้ก็เดินไปรับผลที่ที่ที่หน้าปากซอยเลยตอนนี้ทานไปแล้วสองกล่องอาการดีขึ้นขนาดนี้แล้วผู้ที่เป็นอาการอย่างดิฉันเรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับเรื่องอาการอักเสบของเส้นเอ็นต่างๆนะครับแล้วก็ดีบุญผงตัวนี้ช่วยได้ท่านใดที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่นะครับลองตัดสินใจทานดูเลยนะครับอย่างน้อยเซตสองกล่องสามกล่องนะครับ ดีมากอ่าพี่สุภาพรยืนยันว่าดีมาก,กน,นะชื่อคุณอะไรคะชื่อนิสากรชื่อนิสากร,ากรมีอาการยังไงคะถึงมาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยค่ะพอดีวันนั้นเริ่มแลก็ยกกระถางกระถางต้นไม้เข้ามาในบ้านนะ่ะรู้สึกว่ามันปวดหลังปวดหลังอย่างมากเลยก่อนหน้านี้ออกกําลังกายาบ้างสองสองวันนะคะสองวันติดก็พอมายกกระถางก็ยิ่งทาให้ปวดปวดปวดด้านหลังอะค่ะ เหมือนปวดเริ่มปวดที่หลังใช่คฮะแล้วทําไมถึงตัดสินใจทานทีบูลก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้มันมันเราปวดมากเราทนไม่ไหวไงเวลาจะนอนลงไปเนี่ยมันต้องพยุงตัวแล้วก็ค่อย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 เลื่อนตัวลงนอนคือมันปวดปวดด้านหลังปวดกระดูกอะฮะหลังจากที่เรายกกระถางเข้าบ้าน แล้วคือมีอาการปวดแล้วหวันลุ่งขึ้นยังไงคะก็นอนลําบากนอนลําบากจะลุกจะนั่งลําบากอย่างนั้นเหรอคะใช่ค่ะอ๋อแล้วหลังจากที่ทานดีบูลไปอะค่ะวันแรกเป็นยังไงบ้างคะมันรู้สึกดีขึ้นนะคะค่ะประมาณประมาณสิบเปร์เซ็นต์นะคะอ๋อประมาณสิบเปอร์เซ็นเลยนะคะแล้วก็ยังไงคะก็เลยทานทานต่อเนื่องค่ะประมาณสองสัปดาห์ อาทานต่อเนื่องเพียงแค่2สัปดาห์นะคะแล้วอาการดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะประมาณ70%็ดสิบเนะคะเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเองก็รู้สึกอาการดีขึ้นแล้ว่คโอ้เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะสําหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะดีบูนเนี่ยดีมากเมื่อทานลงไปแล้วอาการที่เป็นเนี่ยมันมันช่วยได้เยอะเลยค่ะช่วยให้อาการดีขึ้นเพียงแค่สองสัปดาห์มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะฝากนะคะสําหรับผู้ที่มีอาการนะคะเหมือนพี่ นิสากรน,นะคะที่มีอาการปวดหลังเจ็บหลังนะคะไม่ว่าจะเกิดจากความเสื่อมนะคะหรือว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุเหมือนพี่เขาหรือว่าเกิดจากการทํางานนะคะก็มาทานผลิตภัณฑ์ดีบูนได้เลยนะคะ ในช่วงปีพุทธศักราช2,543ถึง2,553องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อผู้ป่วยด้ยวยโรคดังกลาง่าวอายุเฉลี่ยอยู่ที่40-60ปีมีสถิติผู้ป่วยด้ยวยโรคข้อเสื่อมถึง50%ดีบูล เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์นเอฟแพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่า สารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไขมุกสายพันุพิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูญประกอบด้วยไพบาร์เอ็กทรักซ์ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e, ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่อววัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เชอร์มริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูลทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสำรวจในประเทศไทยประชากรจำนวนถึง10ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพุนโดย80%เปซ็นเป็นเพศหญิงประชากรอีก34ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบพรุมาตอยโรคข้อซืมโรคก,กระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ1 0 0 0 0ถึงนึ่มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา